สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนมาเจาะดวงการเงินในเดือนกันยายนกันนะคะสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณคือดาวอังคารเลข3นะคะ ในเดือนนี้จะลอยอยู่ในภพพันธุอย่างเดียวนะคะ ไม่ไปไหนเลย แต่ว่าจะมีดวงดาวหลายๆดวงสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ ก็มองว่าเดือนนี้พอดาวอังคารน่ะไปอยู่ในภพพันธุแน่นอนว่าคุณจะต้องใช้ความกระตือรือร้นขนขวายในการหาเงินนะคะ อังคารคือดาวธาตุลมอ่ะการลงมือทำนะคะ การลุยการบุกบั่น ถ้าเกิดคุณได้ทำในลักษณะนี้นะคะ มองว่าในเดือนนี้เรื่องของการเงินของคุณในช่วงครึ่งปักแรกนะ โดดเด่นมากๆนะคะ เพราะว่ารูปดวงที่ให้ดูเนี่ยจะเป็นรูปดวงในช่วงครึ่งปักแรกนะคะ ดาวอังคารเลข3เนี่ยท่านโคจรสัมพันธ์กับดาวที่ดีหมดเลย แล้วก็มีมุมจตุสดายส่งถึงตัวคุณนะคะ เลยทำให้การพยายามเนี่ยสร้างโอกาสให้กันกับตัวเองนะคะทำให้คุณประสบความสำเร็จ การที่คุณนะขยันนะคะ ลุยนะแล้วก็แบบทำอย่างไม่หยุดนะในเรื่องงานของคุณเนี่ยนะก็จะทำให้คุณแบบสามารถต่อยอด สามารถได้งานที่ดีๆนะสามารถแบบว่าทำแบบทั้งงานประจำงานฟรีแลนซ์นะเพราะว่าเราต้องการสร้างโอกาสให้กันกับตัวเองทำงานทั้งแบบออนไลน์ออฟไลน์ทำงานเนี่ยนะด้วยความไม่เหน็ดเหนื่อยนะอังคารคือดาวนักรบ คุณต้องลุย คุณต้องกล้าด้วยนะกล้าที่จะบอกว่าเอ้ยฉันทำอะไรได้ ฉันสามารถไปแทนใครได้ทำอะไรได้บ้างมีศักยภาพอะไรต้องแบบ present ตัวเองดีๆอะค่ะอันนี้ก็จะยิ่งแบบเพิ่มโอกาสเพิ่มรายได้ให้กับตัวคุณด้วยนะคะอังคารเลข3เนี่ยก็จะเจอเลข6นะคะดาวคู่มิตรในภพปัตตานีเดือนนี้มองว่าถ้าเกิดคุณ partner นะกับคนที่ดีๆอ่ะคนที่เป็นกัลยาณมิตรซึ่ง partner ของคุณก็อาจจะเป็นเพื่อนนะคะเพื่อนที่ดีญาติที่ดีนะคนแบบสนิทสนมใกล้ชิดเพื่อนสนิทของคุณนะหรือแม้แต่แฟนคุณคู่ครองคุณนะคะถ้าเกิดว่าคุณได้ partner ที่ดีอ่ะก็มองว่าจะค่อนข้างแบบว่าช่วยกันนะคะในการทำมาหากินบางทีเราทำคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็จะต้องมีทีมนะคะมี partner มีคนในครอบครัวมาคอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะมาคอยช่วยมาคอยแบบ back up นะคะถ้าเกิดว่าคุณ partner เนี่ยทำอะไรกับครอบครัวกับคู่ครองนะคะกับคนใกล้ชิดในเดือนนี้ก็มองว่าต่างคนต่างช่วย support กันนะทีนี้ดาวอังคารอ่ะท่านยังแทนท่านมาอยู่ในภพพันธุเนี่ยพันธุคือเรื่องของทรัพย์สินนะคะก็จะมีโอกาสได้เงินจากทรัพย์สินของคุณนะคะทรัพย์สินเนี่ยก็อาจจะเป็นบ้านรถที่ดินนะคะสำนักงานหรือแบบหาเงินได้จากแบบหาเงินได้ภายในออฟฟิศหาเงินได้จากในห้องของคุณเลยนะคะอย่างเช่นบางทีเราอาจจะทำเรื่องของโลกออนไลน์เนาะในเดือนนี้แบบไลฟ์ขายของอ่ะเราก็จะสามารถไลฟ์ได้ทุกที่ใช่ไหมคะในรถก็ไลฟ์ได้นะไลฟ์เสร็จก็ขายของปักตะกร้าได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเลข3ดาวการเงินเนี่ยโคจรสัมพันธ์กับดาวเกตเกตคือเทคโนโลยีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ออนไลน์หรือต่างประเทศนะคะถ้าทำงานในลักษณะนี้นะโกดังของคุณทำกับคนต่างชาตินะคะคุณไลฟ์ในโกดังของคุณขายของออนไลน์ได้นะคุณก็อาจจะได้แบบ ลูกค้าหรือคู่ค้าแบบได้มาอย่างง่ายๆสบายๆชิลๆนะใช้ทรัพย์สินของคุณต่อยอดหรือบางคนก็อาจจะเป็นช่วงที่ขายบ้านได้ขายรถได้มีคนมาเช่าคอนโดหรือแบบได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือทางการเงินจากคนในครอบครัวให้เราไปทำตามฝันนะให้เราทำในสิ่งที่เราต้องการเหมือนแบบดาวที่ลอยอยู่ในมุมจตุสดายอะค่ะ3 8 9 6เนี่ยเขาเป็นดาวที่ดีต่อกันเอื้อนะในการแบบช่วยเหลือเกื้อกูลแบบในการแบบ เร่งให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของเงินเงินทองทอง ทีนี้พอช่วงครึ่งเดือนหลังอะค่ะรูปดวงดาวก็เปลี่ยนนะคะคือดาวการเงินยังลอยอยู่ในภพพันธุเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าในภพปัตตนิเนี่ยเขาจะเปลี่ยนนะจากดาวศุกร์เลข6เนี่ยเป็นเลข1กับเลข4ซึ่งการมาของดาวอาทิตย์พุธหรือเลข1และเลข4เนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของการทำนายนะเหมือนช่วงครึ่งเดือนแรกบอกว่าให้พยายามขยันใช่ไหมคะขยับเขยื้อนขยันไปนู่นไปนี่ขนขวายทำนู่นทำนี่กล้านะคะแต่พอครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะมองว่าไม่ต้องขยันแล้วนะคะเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าพอมีดาวคู่ศัตรูเนี่ยเลยทำให้ความที่เราแบบพยายามกล้าดาวอังคารคือกล้าแข็งขยันพยายามลุยนะคะพยายามแบบสร้างโอกาสหาโอกาสนะบางทีก็อาจจะไปเจอตอเหมือนกันนะคะซึ่งตอของคุณเนี่ยก็มาจากภพปัตตนินี่แหละ partner อาจจะเยอะเรื่องเยอะทำให้เราอยากจะแบบด่าอยากจะว่าอยากจะหาเรื่องนะคะเพราะว่าทำอะไรก็เหมือนแบบไม่ถูกใจเขาไปหมดทั้งที่ก่อนหน้านี้ดีมากๆเลยหรืออาจจะเป็นหุ้นส่วนคู่ครองคุณก็ได้นะคะซึ่งในช่วงครึ่งเดือนแรกเหมือนแบบชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้แต่พอครึ่งเดือนหลังอะค่ะเขาก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าเราจะบ้าพลังเราจะขยันเราจะแบบไปนู่นไปนี่เยอะแยะมากมายทำไมนะมันอาจจะมี question mark สำหรับตัวเขาเหมือนกันนะคะก็เลยทำให้เกิดเรื่องของแบบความขัดแย้งได้มันเหมือนมันจะทะเลาะกับแฟนเนี่ยแหละนะคะหรือทะเลาะกับคู่ค้าหรือ partner ของคุณเนี่ยค่ะก็เหมือนเป็นคำแนะนำว่าถ้าอะไรที่มันดูแบบว่าเขาจะแรงหรือเขาจะว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีคุณอาจจะต้องถอย1ก้าวเพราะว่าดาวภพปัตตนิเนี่ยเขาเป็นเกษตราธิบดีคือเขาแบบมีอิทธิพลมากๆอะค่ะเหมือนเขาแบบมีศักยภาพมีกำลังมากกว่าเราบางทีพอทะเลาะไปแล้วกลายเป็นว่ามันกระทบกระเทือนเรื่องของเงินเงินทองทองอ่ะอย่างสมมติว่าคุณอาจจะใช้แบบโกดังของ partner คุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบมีปัญหาหรือขัดแย้งกันสรุปคือเขาก็ไม่ให้ใช้ละหรือบางทีใช้แบบบ้านหรือรถของแฟนอย่างเงี้ยนะพอแบบเรื่องเยอะใส่เขาเขาก็เลยแบบเทเราอย่างเงี้ยเลยเหมือนพอครึ่งเดือนหลังอะค่ะก็ยังขยันเหมือนเดิมไหมมองว่ายังขยันทำงานเหมือนเดิมนะคุณสร้างโอกาสให้กับตัวเองแต่อย่าไปขัดแย้งกับ partner หุ้นส่วนคู่ค้าอะไรที่เขาว่าไม่ดีก็หยุดเราทำแต่ที่เฉพาะเขาว่าดีหรือทำแล้วมันไม่มีปัญหาอันเนี้ยจะดีกว่าส่วนถ้าเกิดพูดถึงทรัพย์สินเงินคุณไปสัมพันธ์กับคำว่าทรัพย์สินของคุณนะคะกรณีถ้าเกิดคุณมีใช่ไหมคะเหมือนช่วงครึ่งเดือนแรกโอเคเลยนะคนมาเช่าบ้าน ซื้อรถซื้อบ้านแต่กลายเป็นว่าถ้าเกิดคุณทำสัญญาไม่เสร็จหรือแบบว่า ต่อเนื่องมาจนถึงกลางเดือนน่ะเหมือนคำว่า partner เนี่ยนะคะบางคนแบบกำลังจะปล่อยคอนโดใช่ไหมคะ partner ของคุณอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะอาจจะมีการต่อรองโต้เถียงขัดแย้งเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะจากที่จะเซ็น1ปีก็เหลือแบบว่าครึ่งเดือนก่อนได้ไหมหรือแบบมีการล่าช้าในเรื่องของเงินเงินทองทองทำให้เรารู้สึกแบบหวาดเสียวไงว่าเฮ้ยตกลงจะซื้อไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับขึ้นอยู่กันกับ partner เราซึ่งอย่างที่บอกคือห้ามขัดแย้งถ้าคุณทำงานแบบมี partner ห้ามขัดแย้งนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังเพราะผลเสียจะมากกว่าผลดีแล้วก็จะกระทบไปถึงเรื่องของการเงินของคุณนะคะคุณอาจจะยอมให้เงินคุณเนี่ยอาจจะได้น้อยกว่าแต่ยังมี สัมพันธ์ที่ดีเข้าใจเนาะไม่ใช่ว่าแบบว่าเงินก็ไม่ได้นะคะคู่ค้าก็ไม่ได้ด่ากันอีกเสียชื่อเสียงอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แบบเหมือนแบบต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งแล้วก็จะนำพาไปเรื่องของการขาดรายได้ของคุณด้วยทีนี้พอทรัพย์สินของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันมีแนวโน้มทิศทางว่าอาจจะได้น้อยลงถ้าเกิดว่าคุณทำงานในบ้าน ของคุณนะคะใช้บ้านของคุณแบบว่าทำ Delivery นะคะไลฟ์ขายของในบ้านเนี่ยรายได้อาจจะไม่ได้มากเท่ากับช่วงต้นเดือนนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องแบบโฟกัสทำงานลุยแหลกเลยนะในช่วงครึ่งเดือนแรกจะเป็นช่วงที่แบบเงินสะพัดเงินไหลมาเทมานะคะแล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยเราก็อาจจะเพลาๆเข้าใจนิดนึงนะว่าคนที่มาดูไลฟ์เนี่ยนะเขาก็อาจจะแบบมีของนี้แล้วนะคะหรือแบบช่วงนี้ยังไม่มีตังค์ยังไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบ slow down ชะลอตัวลงทีนี้ภพพันธุอะค่ะเขาก็จะเจอคู่ศัตรูเยอะเหมือนกันนะคะก็อาจจะเป็นรายจ่ายที่คุณอาจจะต้องจ่ายในช่วงครึ่งเดือนหลังเรื่องของทรัพย์สินของคุณเหมือนกันนะคะบางทีอาจจะต้องมีการซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงสถานที่ทำงานนะคะเลยมีเรื่องของรายจ่ายหรืออาจจะเป็นเรื่องของ คนในครอบครัวก็ได้ค่ะที่มีค่าใช้จ่ายนะที่จะเกิดขึ้นพอมีดาวคู่ศัตรูเยอะๆเนี่ยภพพันธุเนี่ยก็จะกระทบนะเรื่องเงินเงินทองทองนะกับเรื่องของครอบครัวเรานั่นเอง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน EP อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก Line ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ